ต่อจากตอนที่แล้วพวกซากุระงิได้มาถึงเรียนเรียวนัน เมื่อทักทายกับโค้ชทีมเรียวนันเสร็จ ทีมโชคุก็ได้คัดเลือกนักกีฬาที่จะไปแข่งเป็นตัวจริง ห้า คน คนที่หนึ่ง เซนเตอร์อาคางิ กัปตันทีมหมายเลขสี่ การ์ดยาสึดะ หมายเลขหก ชูตติ้งการ์ดชิโรซากิ หมายเลขแปด สมอลฟอร์เวิร์ด นายแว่นโคงูเระคุง รองกัปตัน หมายเลขห้า และคนสุดท้ายลูคาวะคาเอเดะ หมายเลขสิบทำให้ซากุระงิไม่พอใจ จึงเกิดการอาละวาดขึ้นในห้องแข่ง และได้แย่งเสื้อเบอร์สิบจากลูคาวะ แต่ลูคาวะไม่ยอม จึงเกิดการตีกัน แต่ก็ได้อาจารย์อันไซเข้ามาห้าม โดยหลอกซากุระงิว่าเป็นอาวุธลับของทีม เลยให้ลงตอนนี้ไม่ได้
ซากุระงิคุงเธอน่ะเป็นอาวุธลับของเรา ก็เลยยังลงไม่ได้ยังไงล่ะ
อาวุธงั้นเหรอ
อาวุธลับน่ะเขาต้องอุบเอาไว้ก่อนนะ
อุ๊ยอุบไว้ก่อน <laughs> อย่างนี้นี่เอง ผมเข้าใจความคิดลุงแล้วล่ะครับ
เอามือออกเลยนี่นะ
และได้ให้เสื้อเบอร์สิบกับซากุระงิ และให้ลุคาวะใส่เสื้อเบอร์สิบเอ็ดแทน เหตุการณ์ถึงได้สงบลงได้ ต่อมาก่อนเริ่มการแข่งขัน ทั้งสองทีมได้พบหน้าและทักทายกัน จากนั้นคนที่เก่งที่สุด หรือเป็นเอสของทีมเรียวนั้นก็ได้มา นั่นก็คือเซนโด
มาแล้วเหรอ
ขอโทษทีนะ
แต่ซากุระงิกลับกวนโมโหและกวนฝ่ายตรงข้าม และท้าทายเซนโดว่าจะเป็นคนล้มเซนโดเอง และแล้วก็เริ่มการแข่งขัน โชคุได้ลูกบาส ก่อนที่จะโดนทีมเรียวนั้นแย่งและทำแต้มนำไปก่อนโชคุได้คิดที่จะทำแต้มคืน โคงูเระได้ชูตลูกไป แต่กลับถูกอูโอซามิทีมเรียวนันบล็อก ซึ่งผมขอเรียกโอซามิว่าเป็นลิงจ่าฝูงครับ เพราะว่าเรียกยาก ลุคาวะจึงได้เก็บลูกและทำการชูตอีกครั้ง แต่ก็ถูกลิงจ่าฝูงบล็อกได้อีก และแล้วลูกก็มาอยู่ในมือของอาคางิ กัปตันทั้งสองทีมได้เผชิญหน้ากัน อาคางิได้ขึ้นชูต แต่ก็โดนลิงจ่าฝูงบล็อกอีกครั้ง มึงก็เก่งเกิน หลังจากนั้นเซนโดก็ได้โชว์ฟอร์มการเล่น
เฮ้ย
ทั้งเลี้ยงหลบ ส่งลูก ทำแต้มเอง
เอาละบุกกันได้แล้ว เซนโด
เจ้าหมอนี่
และโค้ชเรียวนั้นก็ได้ปลุกใจลูกทีม โดยบอกว่าวันนี้จะต้องทำแต้มให้ห่างถึง สามสิบ แต้ม จึงทำให้ซากุระงิที่ไม่พอใจ จึงแอบไปด้านหลังของโค้ชเรียวนั้น และทำการสวนทวารจนล้ม จนเกิดการฟาวล์
ว่านี่รู้ตัวไหมว่าทำอะไรลงไปอะฮะ
ทีมเรียวนั้นจึงได้ลูกโทษ จึงทำให้แต้มเป็น สิบห้าต่อศูนย์ ขณะนั้นเองเซนโดที่กำลังทำแต้มอีก ลูคาวะก็ได้ตัดบอลจากเซนโดและเลี้ยงบอลไป โดยหลบผู้เล่นเรียวนั้นได้อีกสองคน และจะขึ้นทำแต้ม แต่เซนโดก็ได้มาขัดขวางลูคาวะ ลูคาวะจึงได้ส่งบอลไปให้อาคางิ อาคางิได้ทำการใช้ท่ากอริลลาดัง ทำให้ได้แต้มแรกมา
อาคางิ
เฮ้ย
และการนำของรุกกี้พรสวรรค์อย่างรุคาวะและกัปตันทีมอาคางิทำให้ครึ่งแรกจบลงไปด้วยคะแนน ห้าสิบต่อสี่สิบสอง แต่ซากุระงิยังไม่มีโอกาสได้ลงเลย ด้วยความโมโหจึงได้อาละวาดอีกรอบ แต่ก็โดนจับมัดไว้ เมื่อเริ่มการแข่งครึ่งหลังได้สักพักเซนโดได้ทำการท้าทายซากุระงิให้ลงสนาม โดยการท้าทายของเซนโดทำให้ซากุระงิดึงเชือกจนขาด จึงทำให้ทุกคนจับตามองซากุระงิว่าเป็นใคร ทำไมผู้เล่นพรสวรรค์อย่างเซนโดถึงได้ให้ความสนใจ จากนั้นอาจารย์อันไซก็ให้ซากุระงิไปวอร์มอัพพร้อมเตรียมตัวลงสนาม ซากุระงิจึงได้ทำการวอร์มอัพจนคนทั้งสนามตกตะลึงว่าทำได้ยังไง
โอ้โห โอ้โหโอ้โหฟิตพอไหม
ในสนามจะมีเหตุการณ์เกิดขึ้น เมื่อลิงจาฝงได้ทำอาคางิบาดเจ็บโดยที่ไม่ได้ตั้งใจจนเลือดออก ทั้งอาจารย์อันไซและอาคางิจึงได้ส่งซากุระงิลงไปสนาม เพื่อทำหน้าที่ใต้แป้นแทนอาคางิ โดยการที่ลงสนามครั้งแรกทำให้ซากุระงิถึงกับเกร็ง และได้เล่นพลาดกระโดดไปชนกับลิงจาฝูง จนลิงจาฝูงเลือดไหล รุคาวะจึงได้ดึงสติซากุระงิโดยการเตะเข้าไปที่ก้น เมื่อเหตุการณ์สงบลงซากุระงิได้หายตื่นเต้น และกลับมาลงแข่งอีกครั้งในที่สุด ลิงจาฝูงได้บอกให้ลูกทีมส่งลูกให้เขา และจะทำการชูตข้ามหัวซากุระงิ ซากุระงิก็ได้ใช้ท่าพ่อหนุ่มพันมือ จนทำให้คนทั้งสนามตกใจอีกรอบ และได้แย่งลูกมาจากลิงจาฝูง
เฮ้ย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 
มันทำได้ยังไงอะ อ๋ออ๋อ
นี่ไง
เฮ้ย
แย่งได้แล้ว
เมื่อซากุระงิได้เลี้ยงบาสมาถึงหน้าแป้นและกำลังจะส่งลูก โค้ชทีมเรียวนันและลูกทีมก็คิดว่าซากุระงิต้องส่งลูกให้รุคาวะแน่ๆ เพราะรุคาวะคือคนเดียวของโชคุที่สามารถทำแต้มได้ดีที่สุดในขณะนี้
เจ้านั่นต้องส่งลูกให้ลูกเขาว่าแน่
รู้เขาว่าสินะ รู้เขาว่าสิ
ลูกเขาว่า
อ่ะ
เฮ้ยส่งให้ฉันเหรอเนี่ย
แต่ซากุระงิกลับส่งลูกให้พี่แว่นรองกัปตันทีม และได้ชูตทำแต้มไป โค้ชและลูกทีมเรียวนันถึงกับอึ้งว่าซากุระงิอ่านแผนออกได้ยังไง ต่อมาซากุระงิตัดบอลได้อีกครั้ง ซึ่งทุกคนก็คิดว่าต้องส่งบอลให้รุคาวะแน่ๆ
ส่งให้ลูกเขาว่าแน่ๆ
แต่ซากุระงิกลับส่งบอลให้พี่แว่นเหมือนเดิม จึงทำให้ทุกคนในทีมเรียวนันยอมรับซากุระงิว่าฉลาดมาก ถึงกับอ่านแผนของทีมเรียวนันออก แต่ความจริงนั้นก็คือ ซากุระงิไม่ได้อ่านแผนออกแม้แต่นิดเดียว แต่แค่ไม่อยากส่งลูกให้รุคาวะเพราะกลัวรุคาวะจะเด่นกว่าตัวเองก็แค่นั้น
แฮ่ เจ้าลูกเขาว่าเอ๋ยฉันไม่ส่งบอลให้แกหรอก
จะบ้านี่
ต่อมารุคาวะที่คอยประกบเซนโดตลอดเวลา จึงมีอาการขาเป็นตะคริว ถึงรุคาวะจะเป็นผู้เล่นพรสวรรค์เหมือนกับเซนโด แต่รุคาวะก็เพิ่งขึ้นม สี่ ได้ไม่นาน ต่างจากเซนโดที่อยู่ม ห้า และมีประสบการณ์แข่งที่มากกว่า ขณะที่กำลังทำการรักษานั้นซากุระงิก็ได้วิ่งเข้ามาเตะขาของรุคาวะ และการเตะนั้นทำให้ขารุคาวะหายเป็นตะคริวและลงสนามเล่นต่อ
ถอยไปเจ้าพวกบ้าถ้าเป็นตะคริวงั้นเหรอหน้าทุเรศจริงๆ ถ้าเป็นแบบนั้นน่ะมันต้องเจอกับไอ้นี่
อ๋อโอ้
นี่ฟรี
แต่สถานการณ์ของทีมโชคุกลับแย่ลงเพราะขาดตำแหน่งอย่างอาคางิไปทำให้ไม่มีคนคอย rebound ลูกจนแต้มทิ้งห่าง
ไม่มีใครไป rebound เลย
เอาแล้วนะ หน่อยอุตส่าห์ตามมาจนถึงขนาดนี้แล้วแท้
และแล้วซากุระงิก็ได้ทำในสิ่งที่ไม่น่าเป็นไปได้อีกครั้ง คือการ rebound ลูกจากคนที่สูงกว่าตัวเองถึงสองคน
นี่
พอ
แต่ความจริงของซากุระงิก็ถูกเปิดเผยว่าเป็นแค่นักบาสมือใหม่ที่เล่นบาสได้ไม่ถึงหนึ่งเดือนทำให้เลียวนันรับมือกับซากุระงิได้ขณะนั้นเองอาคางิก็ได้ลงสนามอีกครั้งโดยเปลี่ยนตัวกับลุคาวะที่เริ่มหมดแรงจากการดวลกับเซนโดทำให้โชคุพอฟัดพอเหวี่ยงกับเลียวนันขณะนั้นเองเซนโดก็ได้เอาจริงและดังต่อหน้าอาคางิจนได้รู้ความจริงว่าที่ตลอดมาเซนโดยังไม่ได้เอาจริงเลยสักครั้ง ในตอนนี้ขณะที่ลุคาวะไม่อยู่คนที่พอจะประกบเซนโดได้ก็คือซากุระงิคนเดียวแต่ซากุระงิก็ไม่สามารถต่อกรกับเซนโดได้เลยทำให้แต้มห่างออกไปถึงโชคุจะพยายามทำแต้มคืนแต่ก็โดนเซนโดที่โชว์ฟอร์มแบบเหนือชั้นทำแต้มอยู่เพียงคนเดียว
รุคาวะคุงซากุระงิ
อาจารย์อันไซจึงให้ลุคาวะลงสนามอีกครั้งและได้บอกแผนกับลุคาวะและซากุระงิแต่ทั้งสองไม่อยากทำโดยความที่ไม่ชอบหน้ากันแต่ทั้งคู่ต้องจำใจทำเพราะไม่อยากแพ้
ถ้าต้องการคำแนะนำอะไรก็ควรขอเวลานอกสิครับแต่นี่มันกินเวลาของการ
เฮ้ย โดน
โอ้
แข่งขันหมดนะ
โดน
โหเสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะ
ครับ
อย่าฮะเดี๋ยวก่อนลุงปะโถไปเฉย
ขณะที่เซนโดบุกมาทำคะแนนทั้งสองก็ได้ทำตามแผนของอาจารย์อันไซก็คือ double team เซนโดลุคาวะเองได้สอนวิธีป้องกันให้กับซากุระงิเพราะไม่อยากแพ้
Double team ตามประกบเซนโดทั้งคู่เลยเหรอเนี่ย
อย่ามาทวงแข้งทวงขาฉันนะลูกเขาว่า
อย่ามัวแต่มองไปที่อื่นสิเจ้ามือใหม่
ทำให้เซนโดยิ้มออกมาด้วยการดีใจว่าทั้งสองอาจเป็นศัตรูที่เก่งกาจในอนาคตทำให้เซนโดไม่สามารถทำแต้มได้อย่างเคยจึงทำให้ทีมโชคุต่อกรกับทีมเรียวนั้นได้อย่างสูสีขณะที่เวลาใกล้จะหมดลงด้วยคะแนนที่ห่างเพียงหนึ่งแต้ม อาคางิได้แย่งลูกมาได้และส่งบอลให้ลุคาวะแต่ก็ถูกเซนโดขัดขวางและลูกที่กำลังจะออกอยู่นั้นแต่ลุคาวะก็ได้คว้าลูกบอลไว้กะให้คนในทีมสักคนรับช่วงต่อแต่คนที่รับแต่คนที่เก็บลูกได้ก็คือซากุระงิ
ทีมเรานี่นะ ฮะ
ดีมากส่งได้สวยนะลูกเขาว่า
ซากุระงิ โอ้โหย
ซากุระงิได้ทำการดังขณะนั้นซากุระงิได้นึกถึงการฝึกชูตกับฮารุโกะและจึงได้ใช้ลูกชูตเลย์อัพแทนทำให้โชคุขึ้นนำ ทีมเดียวนั้นเป็น แปดสิบห้าต่อแปดสิบหก ทำให้ทุกคนดีใจ
เฮ้ย โอ้ เฮ้ย เฮ้ย
ยังไม่จบ
และขณะที่เหลือเวลาเพียง ห้า วินาทีนั้น เซนโดได้ทำการบุกเลี้ยงเดี่ยวและขึ้นทำแต้มในวินาทีสุดท้าย ทำให้ทีมโชคุแพ้ด้วยคะแนน แปดสิบเจ็ดต่อ แปดสิบหก หลังจากจบการแข่งขัน ทีมโชคุได้จับมือกับทีมเรียวนัน โค้ชของทีมเรียวนันมีสิ่งที่อยากบอกกับซากุระงิ แต่ก็บอกไม่ได้ เพราะซากุระงิอาจเป็นศัตรูที่ร้ายกาจในอนาคต และทั้งสองทีมก็เดินจากไป